หุบเข้ามาเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมเวลากางออกนะครับ ก็จะได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับหรือ หนึ่งจุดห้าห้า เมตรนั่นเองนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับบริษัทจันทบุรี เอส เค Center นะครับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้ารถขุดขนาดเล็กรุ่นหนึ่งนะครับจากยันม่าของเราเองคือรถขุดยันม่า VIO ยี่สิบสาม ในรุ่นน้ำหนัก สองจุดสาม ตันนะครับตัวยันม่า VIO Premium Red กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวแล้วก็รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตขับให้ดูแล้วก็จะพูดไปในขณะที่เรากำลังบันทึกวิดีโอกันไปนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะเอา safety ตรงนี้นะครับต้องยกขึ้นเอาไว้นะครับถึงจะสตาร์ทรถได้นะฮะ อ่าตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะฮะแล้วก็เราจะเริ่มปฏิบัติการของรถเนี่ยเราก็ต้องเอา safety ลงนะครับเพื่อจะสามารถที่ควบคุมตัวรถได้นะฮะ ตัวนี้เป็นชื่อเต็มมันเป็น วี โอ สองสาม หก นะฮะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับกว่ารุ่นอื่นๆนะครับจะสามารถหุบกางแทรคได้นะฮะผมลองให้ท่านผู้ชมได้ดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ผม บังคับแบบในโหมดการเคลื่อนที่แบบความเร็วต่ำนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับว่ารถขุดเนี่ยมันจะมีทั้งโหมดกระต่ายและโหมดเต่านะครับก็คือโหมดเดินเร็วกับโหมดเดินช้า ตอนนี้ผมเดินช้าให้ดูนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่สามารถหุบกางแทรคได้เนาะสามารถที่หุบกางแทรคนะครับจาก หนึ่งจุดสามแปด เมตรนะครับเป็น หนึ่งจุดห้าห้า เมตรนะครับรวมทั้งใบมีดดันดินของเขานะครับสามารถที่จะ หุบกางได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นระบบแบบ manual นะครับในการยึดด้วยสลักนะครับจะกว้างเท่ากับฐานของรถนะครับ หนึ่งจุดสามแปด นะครับก่อนที่จะกางใบมีดออกนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้าห้า หลังจากที่กางใบมีดออกนะฮะตัวนี้เขามาด้วยเครื่องยนต์ยันม่านะครับ สาม ที เอ็น วี เจ็ดหก นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะฮะให้กำลังแรงม้าที่ สิบเก้าจุดหก แรงม้านะครับที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะฮะเขาก็มีตัวถอดเปลี่ยนบุ้งกี๋เร็วมาให้ด้วยนะครับหรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับว่าเป็น Quick Coupler นะครับอ่าเดี๋ยวเราคุยกันไปแล้วก็ดูการควบคุมของรถกันไปนะครับรถขุดยันม่านะครับจะมีเอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวกาดกระบอกไฮดรอลิกที่บริเวณแขนของรถนะครับเดี๋ยวผมจะเหวี่ยงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเหวี่ยงหมุนให้ดูทางนี้นะครับอ่าท่านจะเห็นนะครับที่บริเวณของเหนือบุ้งกี๋นะครับอ่าฮะเห็นไหมครับมันจะมีกาดกระบอกไฮดรอลิกขึ้นลงนะครับบนบนอยู่บนรางสไลด์นะครับตัวนี้เขาก็จะมีให้เต็มทั้งแขนเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นรถขุดบางค่ายเราก็จะเห็นว่ามันจะมีบริเวณที่บูมตรงนี้จุดเดียวนะครับแต่ว่าของยันม่าเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตำแหน่งเลยเหล็กตัวนี้นะครับจะใช้เหล็กอย่างเดียวกับเหล็กแหนบรถบรรทุกนะครับซึ่งจะเป็นเหล็กสปริงนะครับเวลามีของกดทับเนี่ยมันสามารถที่จะยุบตัวแล้วก็คืนตัวได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอยู่บนขีดจำกัดของเหล็กนะครับขีดจำกัดของเหล็กหมายความว่าถ้ามันไม่ถูกกดทับมากเกินไปนะครับจนเกินจุดยืดหยุ่นของเหล็กนะครับตัวเหล็กเนี่ยยังสามารถเด้งคืนกลับมาเป็นแนวตรงได้เหมือนเดิมนะฮะเหล็กสปริงตัวนี้นะครับจะช่วยปกป้องกระบอกไฮดรอลิกบริเวณแขนนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะไปโดนหินโดนทรายโดนอะไรต่างๆเวลาปฏิบัติงานได้นะครับทางยันม่าเราก็คำนึงถึงตรงจุดตรงนี้มาให้นะครับเพื่อที่ ผู้ใช้งานเนี่ยจะได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงตัวนี้ก็เป็นตัวยังไม่ใช่น้องเล็กสุดนะครับถ้าเป็นตัวน้องเล็กสุดของ yanmar จะเป็น yanmar VIO สิบเจ็ด นะครับตัวนี้จะเป็น yanmar VIO ยี่สิบสาม นะครับ yanmar เราก็เป็นผู้นำด้านรถขุด Zero Tail อย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะสวิงให้ดูนะครับ Zero Tail หมายถึงว่าลักษณะของ body ของรถนะครับจะเป็นลักษณะแบบตัวรถทรงกลมนะครับ body ของรถเนี่ยจะไม่ยื่นล้ำขอบ track ออกไปนะครับเวลาที่เราปฏิบัติงานนะฮะก็ทำให้เรามั่นใจเวลาที่เราสวิงซ้ายขวานะเวลาทำงานในพื้นที่แคบเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่า body ของรถหรือท้ายรถเนี่ยมันจะไปเหวี่ยงโดนกับวัตถุอะไรนะครับระหว่างปฏิบัติงานทั้งนี้นะครับเขาก็ยังมีตัวลายสำหรับต่ออุปกรณ์พ่วงนะครับหรือเขาเรียกว่าตัวต่อพ่วง พี ดี โอ นะครับแต่คนก็จะเรียกกันว่าลายแยกที่เอาไว้ใส่หัวเบรกเกอร์นะครับหรือว่าจะไปใส่หัวคีบไม้หรือจะไปใส่หัวเจาะสว่านก็ว่ากันไปนะครับของ yanmar ก็จะมีปุ่ม stop valve นะครับอยู่ที่บริเวณปลายของ พี ดี โอ นี้ด้วยนะครับปุ่ม stop valve ก็คือปุ่มที่จะช่วยการหยุดการรั่วไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับขณะเราเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ลดการรั่วไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นคันนี้นะครับเป็น yanmar VIO ยี่สิบสามท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ทั้งแบบ track เหล็กและ track ยางนะครับเป็น track เหล็ก track ยางจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าเวลามัน หุบกางเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หุบกางมันเป็นอย่างไรนะครับ เราจะให้ดูกันนะครับนี่หุบกางเป็นอย่างไรนะครับ สามารถหุบกางได้นะครับจากหนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับอ่าตอนนี้ผมยกรถขึ้นมาแล้วนะครับและเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเวลามันหุบกาง track เนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับที่หุบกาง track ของเขาจะอยู่ด้านข้างเบาะฝั่งซ้ายนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นการหุบนะครับคือหุบเข้ามาเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมเวลากางออกนะครับ ก็จะได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับหรือ หนึ่งจุดห้าห้า เมตรนั่นเองนะครับนะครับ อ่านะครับตอนนี้ อ่าอันนี้ผมขออนุญาตเป็นลักษณะของการ กางออกสุดนะครับ เนาะ อ่านะครับเดินกันให้ดู อ่านี่คือลักษณะหุบกางนะครับของ yanmar VIO ยี่สิบสาม นะครับอ่านะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ว่าลักษณะเวลามันหุบกางเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถามว่าใส่รถกระบะได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าค่ากระบะเดิมๆนี่ใส่ไม่ได้นะครับ กระบะเดิมๆใส่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะต้อง ใส่เป็นรถกระบะที่มีการเสริมกระบะแล้วนะครับ ที่เป็นกระบะพื้นเรียบนะฮะถ้าเป็นกระบะเดิมที่มันมีซุ้มล้อซุ้มล้อโป่งๆตรงกระบะเนี่ยมันมันจะใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นกระบะเสริมนะครับกระบะเหลี่ยมนะครับนะฮะเรียบๆใส่ได้นะครับตัวนี้ผมมีมีคลิปวิดีโอที่เคยทำไว้อยู่ตรงตอนที่ว่าขึ้นกระบะเรียบนะครับ ที่เป็นรถของทางบริษัทเรานะครับรถกระบะเดิมๆ standard ใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระบะเสริมนะครับกระบะที่มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับที่ว่าไม่มีซุ้มล้อนะครับไม่มีซุ้มล้อนูนๆขึ้นมาบนกระบะก็จะใส่ได้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ YANMAR ViO ยี่สิบสาม Premium Red นะครับรถรถขุดยันม่านะครับ เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รถที่ประกอบในประเทศไทยนะฮะเป็นรถที่นำเข้าทั้งคันนะครับ แต่เรามีศูนย์บริการศูนย์ซ่อมอยู่ในประเทศไทยนะครับ อย่างเป็นทางการแล้วก็มีสต็อกอะไหล่นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าซื้อไปเอ้ยรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วมันจะมีอะไหล่หรือเปล่า มันจะอะไรหรือเปล่านะครับ เรามีศูนย์นะครับ ศูนย์อยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่างของเราก็คือเป็นศูนย์จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็มีทั้งที่ระยองชลบุรีด้วยนะครับของเรา ก็จริงๆเราก็ service กันไปทั่วประเทศนะครับ บริษัทของเรานะฮะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ศูนย์อย่างเป็นทางการนะครับ บริษัทจันทบุรี เอส เค Center รุ่นนี้เป็นตัวปรับปรุงใหม่นะครับ ไฟตรงบูมก็จะเปลี่ยนเป็นไฟแบบ LED นะฮะรุ่นเก่าสีเหลืองจะเป็นหลอดไฟนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เขานะครับเป็นลักษณะแบบโครงหลังคานิรภัยนะครับแบบ อาร์ โอ พี เอส ร่วมกับ เอฟ โอ พี เอส นะครับ ก็เป็นโครงหลังคานิรภัยสี่เสานะครับ หลังคาเป็น เอฟ โอ พี เอส ก็หมายความว่าแผ่นหลังคาเนี่ยเวลามีของหล่นทับเนี่ยตัวหลังคาเนี่ยจะไม่ทะลุนะครับ จะไม่ทะลุ แต่ว่าจะบุบจะบุบแต่ของจะไม่ทะลุลงมาถูกผู้ขับนะครับตัวนี้คือโครงหลังคานิรภัยท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อเราได้นะครับที่บริษัทจันทบุรี เอส เค Center นะครับตามข้อมูลที่ลงในคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าเป็น Facebook Messenger หรือจะเป็นทาง ไลน์นะครับก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวยังไงผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นๆกันในคลิปถัดไปในคลิปต่อๆไปเนาะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในรถขุดยันม่านะครับแล้วก็กำลังมองหารถขุดไม่ว่าจะใช้ในงานรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือว่าจะเป็นงานในสวนในไร่ของตัวเองนะครับแวะเวียนเข้ามาดูกันได้หรือติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ